What you gonna do? I don't wanna be the one who just keeps on chasing you, baby. Don't you know it's true? I'm not like the other girls, baby. Don't get it confused. You gotta
สวัสดีครับพบกับผมสุดเขต Sapae Sapa Channel อีกเช่นเคยครับคุณผู้ชมครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านใช้ ถนนหมายเลข 104 นะครับคุณผู้ชมครับ ซึ่ง ถนนหมายเลข 104 เนี่ยนะครับจะเริ่มตั้งแต่ช่วง แยกศูนย์สร้างทางนะครับที่จังหวัดตากนะคุณผู้ชมนะแล้วก็ ไปสิ้นสุดตรงแถวๆสะพานวุฒิกุลนะครับ
I can't do this anymore. Need something new, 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 new. Show me that you want me to.
หลายๆท่านอาจจะสงสัยนะครับคุณผู้ชมครับเวลาที่ขับรถมาเที่ยวทางเหนือนะคุณผู้ชม ผมเชื่อว่าหลายๆท่านที่มาเที่ยว ลำปางเชียงใหม่เชียงรายนะ ก็จะต้องผ่านเส้นนี้นะครับบางท่านก็มาจังหวัดตากเอ๊ะถ้ามาจังหวัดตากก็ต้องผ่านตรงนี้อยู่เนาะ ก็มักจะผ่านกันอยู่บ่อยๆนะฮะแต่ว่าหลายๆท่านก็อาจจะไม่กล้าที่จะตรงไปนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเลี้ยวขวาไปนะคุณผู้ชมนะ ผมเองเคยใช้ถนนเส้นนี้ครั้งแรกนะก็น่าจะประมาณ 5-6 ปีก่อนได้นะคุณผู้ชมนะสมัยที่เริ่ม วิ่งภาคเหนือแรกๆนะครับ ก็ด้วยความสงสัยนะคุณผู้ชมนะก็เลยลองตรงเข้าไปดูบ้างนะครับ
When you feel alone, 'cause I can do without it, yeah. Tell me what's the move? I can't do this anymore, need something new.
สำหรับถนนหมายเลข 104 เนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับเป็นถนนพหลโยธินสายเก่านะเป็น ถนนขนาด 2 ช่องจราจรครับคุณผู้ชมครับเริ่มต้นจากช่วง ทางแยกทางหลวงแผ่นดินหมายเลข 1 บริเวณแยกศูนย์สร้างทางนะครับ ไปสิ้นสุดที่บริเวณสะพานวุฒิกุลนะครับอยู่ในเขตอำเภอวังเจ้าของจังหวัดตากนะครับระยะทางรวมประมาณ 26 กิโลเมตรครับ
You don't wanna do this right. If we gotta say goodbye, it's alright.
ช่วงเริ่มต้นก็จะเป็นถนนสี่เลนกันหมดแล้วนะคุณผู้ชมนะแต่ว่าถนนสี่เลนเนี่ยนะจะไม่ได้เป็น ทั้งเส้นนะครับคุณผู้ชมครับก็จะมีสี่เลนเป็นช่วงๆนะครับแล้วก็จะเป็นถนน2เลนสวนกันนะครับ สำหรับบรรยากาศสองข้างทางนี่ก็จะช่วงแรกๆเนี่ยจะมี หน่วยงานราชการนะครับแล้วก็มีหมู่บ้านของชาวบ้านเนี่ยนะครับ อยู่สองข้างทางเนาะคุณผู้ชมเนาะ แล้วก็ช่วงกลางๆก็จะมีป่าบ้างนะครับแล้วก็มีทุ่งนาบ้างนะคุณผู้ชมนะ มีทางขึ้นเขาเล็กน้อยครับคุณผู้ชมครับไม่ได้ยากมากมายนะฮะ สำหรับใครที่เคยได้ยินเรื่องเล่ามาเยอะๆนะคุณผู้ชมผมเองเนี่ยเคยใช้ถนนเส้นนี้ ไม่ว่าจะเป็นกลางวันกลางคืนนะครับจะเป็นตอนดึกตอน เช้านะครับเคยมาหมดละนะฮะยังไม่เจอสิ่งผิดปกติอะไรนะครับคุณผู้ชมครับ เห็นเขาว่ามีเรื่องเล่ากันเยอะนะฮะผมเองก็ยังไม่เคยเจอเหมือนกันนะครับ
What you gonna do? I don't wanna be the one who just keeps on chasing you, baby. Don't you know it's true? I'm not like the other girls, baby. Don't get it confused. You gotta work to call me your own.
สิ่งที่ต้องระวังนะครับเมื่อใช้ถนนเส้นนี้ก็คือว่าจะมีรถบรรทุกบางส่วนนะเลือกใช้เส้นทางนี้เช่นกันนะครับคุณผู้ชมครับ แล้วก็ถ้าเกิดใครมาช่วงเช้ากับช่วงเย็นที่เป็นเวลาของ การไปทำงานหรือกลับจากที่ทำงานเนี่ยนะครับก็อาจจะต้องระมัดระวังเนาะในส่วนของ ผู้ที่สัญจรไปมานะครับจะเยอะกว่าปกตินะครับยังไงก็ใช้ความระมัดระวังกันหน่อยนะครับ
Oh, I'm starting to get bored, so in motion, I need more. I'm not your ordinary girl, no. I'm not your ordinary girl, no. 'Cause I know, I know, I know you love the attention. But you know, you know, you know, I'm on a mission. Yeah, I know, I know, I know, you love the attention. But I don't, I don't, I don't do second guess.
เป็นถนนที่ขับได้เรื่อยๆนะครับคุณผู้ชมครับ ไม่ได้ขับยากแต่อย่างใดนะคุณผู้ชมอาจจะมีโค้งมีเขามีเนินอยู่บ้างนะครับแต่ว่าไม่ได้ยากนะครับเนาะ จริงๆแล้วก็มีเรื่องเล่ากันเยอะมากๆเลยนะคุณผู้ชมนะผมลอง search ดูก็มีเรื่องเล่าหลอนๆอยู่เยอะพอสมควรนะฮะคุณผู้ชมฮะแต่ว่า ผมจะไม่เล่าแล้วกันเนาะ <laughs> นะครับอยากจะทราบเพิ่มเติมยังไงก็ลองไป search ดูนะคุณผู้ชมนะ ขับรถไปฟังไปนี่อย่างฟินเลยนะฮะช่วงนี้นะครับคุณผู้ชมครับเนี่ยครับผมขับผ่านช่วงเย็นๆนะครับก็จะมีนักเรียนนะครับแล้วก็มีชาวบ้านที่กลับจากที่ทำงานนะครับสัญจรไปมาอยู่เรื่อยๆนะครับความเร็วก็ใช้ความเร็วอยู่ประมาณ80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะฮะขับไปเรื่อยๆนะครับ
I don't wanna waste my time if you don't wanna do this right. If we gotta say goodbye, it's alright. I'll be just fine. So tell me what's the What's the move? I can't do this.
สำหรับจุดไคลแม็กซ์ของถนนเส้นนี้เนี่ยนะครับก็เชื่อว่าน่าจะเป็นสะพานวุฒิกุลนะครับซึ่งเป็นสะพานข้ามแม่น้ำปิงครับอยู่ระหว่างบ้านวังเจ้าจังหวัดตากและบ้านโกสัมพีจังหวัดกำแพงเพชรครับเป็นสะพานที่สร้างเกือบสำเร็จในครั้งแรกเนี่ยเมื่อปีพ.ศ. 2480 นะครับตัวสะพานเดิมที่กำลังก่อสร้างเนี่ย สร้างยาวได้100 เมตรก็ได้พังทลายลงนะครับเนื่องจากว่ากระแสน้ำเชี่ยว ขณะที่กำลังก่อสร้างนะครับ มีคนงานเสียชีวิตนะครับในขณะที่ก่อสร้างด้วยนะครับแล้วก็ซากสะพานหลังจากที่ พังทลายไปแล้วเนี่ยนะครับก็ถูกทอดทิ้งเป็นเวลาหลายปีครับจนได้รับการสร้างใหม่โดยใช้สะพานโค้งคอนกรีตเสริมเหล็กในปีพ.ศ. 2496 นะครับจนสร้างสำเร็จนะภายใต้การดูแลของนายช่างใหญ่นายอุทัยวุฒิกุลนะครับอธิบดีกรมทางหลวงท่านที่10นะครับ หลังจากนั้นสะพานก็เลยได้ใช้นามสกุลของท่านเนี่ยนะครับเป็นชื่อสะพานตั้งแต่นั้นเป็นต้นมานะครับ
Be the one who just keeps on chasing you, baby. Don't you know it's true? I'm not like the
สำหรับอำเภอวังเจ้าเนี่ยนะครับมีคำขวัญด้วยนะครับ ก็คือประตูสู่เมืองตากหลากหลายวัฒนธรรมนำเศรษฐกิจข้าวโพดลำไยน้ำตกสวยใสโป่งเป้า คลองวังเจ้าอุทยานสวยตระการ ผ้าทอนั่นเองนะครับ
Do without it. Tell me
แต่เดิมเนี่ยนะครับอำเภอวังเจ้าเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของอำเภอเมืองตากครับทางราชการได้แบ่งพื้นที่การปกครองออกมาตั้งเป็นกิ่งอำเภอวังเจ้าตามประกาศกระทรวงมหาดไทยเมื่อวันที่ 26 มิถุนายน 2539 นะครับโดยมีผลบังคับตั้งแต่วันที่ 15 กรกฎาคม ปี 2539 เช่นเดียวกันครับ
Ordinary girl, no.
ต่อมาได้มีพระราชกฤษฎีกายกฐานะขึ้นเป็นอำเภอวังเจ้าตามโครงการอำเภอเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 80 พรรษา 5 ธันวาคม 2550 นะครับในวันที่ 24 สิงหาคม ปี 2550 โดยมีผลบังคับในวันที่ 8 กันยายนปีเดียวกันครับ
Ain't no doubt about it.
นี่ก็เป็นประวัติคร่าวๆนะครับคร่าวๆของอำเภอวังเจ้านะครับสำหรับอำเภอวังเจ้าเองเนี่ยก็เป็นอำเภอเล็กๆนะครับไม่ได้ใหญ่มากนะมีประชากรประมาณ 30,000 คนเท่านั้นเองนะครับอำเภอเล็กๆเล็กมากๆนะครับ
I can't do this anymore. Need something new, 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 new. Show me that you want me to. Oh, I'm starting to get bored, slow in motion. I need more. I'm not your ordinary Girl, no. I'm not your ordinary girl, no. I don't wanna waste my time if you don't wanna do this right. If we gotta say goodbye, it's alright. I'll be just fine. So tell me what's the move? I can't do this anymore. Need something new, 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 new. Show me that you.
สำหรับอำเภอวังเจ้าเนี่ยนะครับมีอุทยานแห่งชาติด้วยนะครับนั่นก็คืออุทยานแห่งชาติคลองวังเจ้านั่นเองนะครับคุณผู้ชมก็เป็นอุทยานแห่งชาติที่ครอบคลุม2จังหวัดนะครับก็คือ จังหวัดกำแพงเพชรนะครับกับจังหวัดตากนะครับโดยครอบคลุมเนื้อที่ของอำเภอโกสัมพีและอำเภอ อะไรนะอำเภอวังเจ้านั่นเองนะฮะ ติดขัดอะไรเนี่ยนะฮะลืมเฉยเลยนะ
I'm not your ordinary girl, ordinary.
ตัวผมเองตอนที่ ทำงานอยู่โซนภาคเหนือเนี่ยนะก็ไม่ได้มีความสนใจที่จะทำช่องนะคุณผู้ชม คือตอนนั้นมันติดขัดไปหมดเลยนะ ไม่รู้ว่าจะทำอะไรก่อนหลังนะฮะแล้วก็ได้ทำเพจไว้นะคุณผู้ชมทำเพจไว้ ยังไม่ได้ที่จะทำช่องอะฮะก็เลยไม่ได้กางเต็นท์ทางภาคเหนือเลยนะครับคุณผู้ชมถ้าใครติดตามผมในช่วงต้นๆนะก็จะเห็นว่า ผมเริ่มต้นอยู่ย่านโซนภาคใต้นะคุณผู้ชม ก็เป็นน่าเสียดายนะฮะแต่ว่าตอนนี้ไม่แน่ใจว่าจะมีโอกาสได้มากางเต็นท์แถวภาคเหนืออีกหรือเปล่านะครับเดี๋ยวยังไงก็ต้องดูอนาคตนะฮะเพราะว่า ยังไม่ได้วางแผนเหมือนกันนะครับว่าจะ ได้กลับมาใช้ชีวิตแบบนั้นอีกหรือเปล่านะครับ
Don't get it confused. You gotta work to call me your own. Ain't no doubt about it. Don't call me up when you feel alone, 'cause I can't do without it. Tell me what's the move? I can't do this anymore. Need something new, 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 new. Show me that you want me to. Oh, I'm starting to get bored.
สำหรับแยกนี้นะครับคุณผู้ชมหากใครขับรถบรรทุกนะก็จะต้องเลี้ยวซ้ายไปนะครับคุณผู้ชมครับเพราะว่าสะพานวุฒิกุลเนี่ยไม่สามารถที่จะรับน้ำหนัก รถที่มี น้ำหนักมากๆได้นะครับคุณผู้ชมครับแล้วก็จำกัดความสูงที่4เมตรนะครับ สะพานวุฒิกุลนี้ก็จะเป็นสะพาน2เลนนะครับสะพานเล็กๆนะครับไม่ได้ใหญ่โตมากนะครับ เนี่ยนะฮะก็จะมีป้ายเตือนเป็นระยะระยะแบบนี้นะครับ ก็ผมเองก็ตรงไปเรื่อยๆนะคุณผู้ชมผมเคยมาที่นี่ครั้งแรกตอนกลางคืนครับซึ่งร้อนพอสมควรนะฮะตอนนั้นผมจำได้ว่าพอข้ามสะพานวุฒิกุลปุ๊บจะเจอ3แยกนะ ซึ่งโซนนั้นจะมืดมากนะครับแล้วก็ไม่มีป้ายบอกชัดเจนนะฮะว่าผมต้องตรงไปหรือว่าเลี้ยวซ้ายนะครับ ก็สุดท้ายก็ตัดสินใจเลี้ยวซ้ายนะครับซึ่งวันนี้ผมก็พาเลี้ยวซ้ายเหมือนกันนะคุณผู้ชมนะ ก็ไม่มีอะไรฮะปัจจุบันรู้สึกว่าจะไม่เปลี่ยวเหมือนเมื่อก่อนละนะครับย้อนไปเมื่อประมาณ5ปี6ปีก่อนเนี่ยค่อนข้างจะเปลี่ยวมากๆนะครับแล้วก็ตอนนั้นใช้ Ford Fiesta นะครับซึ่ง เป็นรถที่ ค่อนข้างที่จะ ทำให้ผมรู้สึก <laughs> ตื่นเต้นนะรู้สึกตื่นเต้นมากเลยฮะไม่ว่าเราไปที่ไหนเราก็จะรู้สึกว่า เหมือนเราไปผจญภัยอยู่ตลอดเวลานะคุณผู้ชมนะ ยิ่งขับกลางคืนไปที่เปลี่ยวๆเนี่ยนะครับก็ยิ่งทำให้เราเกิดความหวาดเสียวอยู่พอสมควรนะครับ25 กิโลเมตรครับจากแยกศูนย์สร้างทางที่เราตรงมานะครับนี่คือสะพานวุฒิกุลนะครับก็ได้เล่าประวัติ คร่าวๆเบื้องต้นไปแล้วนะครับปัจจุบันทาสีใหม่ด้วยนะคุณผู้ชมมีความสวยงามสดใสขึ้นนะฮะ ผมเองไม่ได้แวะถ่ายรูปอะไรตรงนี้เลยนะครับเพราะว่าถนนค่อนข้างที่จะแคบนะครับคุณผู้ชมครับ มีรถ18ล้อจอดอยู่ตรงนี้ด้วยนะฮะไม่แน่ใจว่ามาทำไมตรงนี้นะ <laughs> น่าจะแค่มาพักรถนะครับ ไม่แน่ใจว่าพี่แกจะขึ้นสะพานได้หรือเปล่านะครับ เนี่ยครับมาทางเนี้ยแต่สภาพดูครับคุณผู้ชมฮะมันเป็นทางแคบๆแบบนี้นะ แล้วก็ผมมาตอนกลางคืนครั้งแรกด้วยนะตอนนั้น กำลังขับรถจากถ้าจะไม่ผิดวันนั้นผมเดินทางจากพะเยามานะคุณผู้ชม แล้วก็ไล่ทำงานมาจนเสร็จที่ ลำปางนะรู้สึกจะเสร็จที่ลำปางประมาณ 4 โมงเย็นนะฮะ ซึ่งขับรถไล่มาเรื่อยๆก็เริ่มมืดแล้วนะครับ กว่าจะเคลียร์งานเคลียร์เสร็จมาถึงนี้ตรงนี้ประมาณ 4 ทุ่ม 5 ทุ่มได้นะคุณผู้ชม ก็ค่อนข้างมืดเนาะ ก็เลยหวั่นๆนิดนึงฮะแต่ว่าก็ผ่านมาได้ด้วยดีนะครับ จะได้เกริ่นไว้ตอนต้นคลิปนะฮะว่าผมไม่ได้เจออะไรที่ผิด ปกตินะฮะผมเคยผ่านกลางคืนมาแล้วนะ หลายรอบด้วยนะฮะก็ไม่เจออะไรนะคุณผู้ชมนะ
What you gonna do? I don't wanna be the one who just keeps on chasing you, baby. Don't you know it's true? I'm not like the other girls, baby.
เนี่ยแหละครับคุณผู้ชมครับบรรยากาศคร่าวๆนะครับของถนนหมายเลข104นะครับตากมาที่วังเจ้านะคุณผู้ชมนะ ก็พอออกไปปุ๊บตรงนี้ก็จะเป็น เขตของจังหวัดกำแพงเพชรแล้วนะครับคุณผู้ชมครับยังไงก็ขอขอบคุณด้วยนะครับที่ติดตามรับชมรับฟังนะครับคุณผู้ชมครับต้องขออภัยด้วยจริงๆฮะที่ผมหายไปนานมากๆนะ พอดีว่าวันนี้ผมมาธุระพอดีนะกำลังจะกลับเข้ากรุงเทพนะครับก็เลยถ่ายมาให้ชมเล็กๆน้อยๆนะครับคุณผู้ชมครับ ก็ต่อไปจะพยายามลงคลิปให้ถี่ๆขึ้นเหมือนเดิมนะฮะแบบที่เคยทำเนาะคุณผู้ชมนะยังไงช่วงนี้ก็ยังไม่หมดเรื่องของโควิดนะฮะก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับเดินทางไปไหนก็อย่าลืมพกร่มพกเสื้อกันฝนด้วยนะฮะเพราะว่า ฝนยังตกอยู่ครับช่วงนี้นะครับขับรถขับราไปที่ไหนก็อย่าลืมตรวจเช็คสภาพรถให้เรียบร้อยกันด้วยนะครับคุณผู้ชมครับโอเคเจอกันใหม่ทริปหน้าครับคุณผู้ชมครับยังมีให้ดูอีก2คลิปนะฮะติดกันช่วงนี้นะคุณผู้ชมนะก็มีพอให้หายคิดถึงกันนะครับโอเคครับเจอกันใหม่ทริปหน้าครับคุณผู้ชมครับสำหรับทริปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
Love the attention, but I Don't do second guessing, yeah. You gotta work to call me your own. Ain't no doubt about it. Don't call me up when you feel alone, 'cause I can do without it, yeah. Tell me what's the move? I can't do this anymore. Need something new, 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 new. Show me that you want me to. Oh, I'm starting to get bored, so in motion. I need more. I'm not your ordinary.